อย ผักหน่อย
เออไป หอมเรามาเข้ามาเร็ว
ผักอีกหน่อย
มาเร็ว ตาข้าวหอมขึ้นมาเล่นสไลเดอร์
มาหนูมีผักอีกหน่อย
เร็วมา ถ่ายเสร็จแล้วมา
ผักหน่อย
นั่งลง นั่งลง
ผัก power
ไป ลงฟิ
ผัก power
ว ฟิวไป เอาเร็วมาขึ้นมาพากันขึ้นมา
เร็ว
ฟิว
เย้
ว้าย มาเร็วๆ มาเร็ว มาเร็วๆจับมือแม่เร็วๆเร็วๆมา จับมือโอ้ย จับมือแม่ไว้เร็วๆโอ้ยชนน้อง
ผักด้วย
พัก
ไปเลยไปไป
ไป
เอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อย